ญ่าจ๊อปูต้นตำรับจ๊อปูไส้ทะลักเจ้าดังเมืองระยองกว่า 60 ปี เป็นเนื้อปูเต็มปากเต็มคำเครื่องเทศถึงไม่ใส่แห้วน้ำจิ้มบ๊วยอร่อยค่ะ เปิดหน้าร้านที่บ้านขายเองก็ขายสาขาหลักก็ 6-7 หลัก สินค้าทั้งหมด 20 กว่าอย่าง เริ่มต้นที่เซตละ 100 บาท สินค้าเรานะคะ จะเป็นแบบทอดพร้อมทาน จะมีแบบแช่แข็งค่ะ ลูกค้าไปแช่ในตู้เย็นอ่ะเก็บได้นาน 1 ปี หิวเมื่อไหร่ก็เอามาทอดทานได้เลย ธุรกิจของเรานะคะ เป็นธุรกิจที่มีครัวกลางเสิร์ฟสินค้าวัตถุดิบให้ใช้คนเพียงคนเดียวฉีกซองทอดแล้วเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ทัชพรแสงโสพลนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เมญ่าจ๊อปูค่ะ เป็นพนักงานประจำมาทั้ง2คน 10 กว่าปี เราอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นอาชีพเสริม เราก็เลยเริ่มทำหอยจ๊อปู ตอนมีน้องเมญ่าก็คือ 9 ปีที่แล้ว เริ่มแรกเนี่ยยังไม่ได้เปิดร้านก็คือปิดบ้านขาย ธุรกิจเริ่มดีขึ้น เราก็เลยเอาบ้านเราอ่ะเปิดเป็นฐานการผลิต เริ่มมีรายได้ส่วนหนึ่ง cover เงินเดือนของสามีก่อน ก็เลยให้สามีอ่ะออกจากงานเพื่อมาลุยตรงนี้เต็มตัว รายได้ของเราก็สามารถ cover รายจ่ายของครอบครัวเราได้ เราก็เลยตัดสินใจออกมาทำธุรกิจนี้ค่ะ จุดเด่นของแบรนด์เรานะคือเป็นเนื้อปูเต็มปากเต็มคำเครื่องเทศถึงไม่ใส่แห้วน้ำจิ้มบ๊วยอร่อยค่ะเมญ่าจ๊อปูจะมีสินค้าทั้งหมด 20 กว่าอย่าง เราเริ่มต้นจากหอยจ๊อปูที่เป็น original ของเราก่อนนะคะ แล้วเราก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆ เป็นแฮกึนที่เป็นกุ้งทะเลทำมาจากกุ้งแชบ๊วย ปูจ๋าพัฒนาเป็นหอยจ๊อปูก้อน คือเป็นก้อนกรรเชียงนะคะ เนื้อปูแกะน้ำพริกไข่ปูทอดมันปูอื่นๆที่เป็นอาหารทะเลแปรรูปนะคะเราจะมีครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นที่เซตละ 100 บาทค่ะ เป็นจ๊อปูจิ๋วนะคะ สินค้าเรานะคะ จะเป็นแบบทอดพร้อมทาน 1 เซตหรือว่าถ้าลูกค้าติดใจอยากซื้อกลับบ้านนะคะ เราจะมีแบบแช่แข็งค่ะ ลูกค้าไปแช่ในตู้เย็นอ่ะเก็บได้นาน 1 ปี หิวเมื่อไหร่ก็เอามาทอดทานได้เลย ธุรกิจของเรานะคะ เป็นธุรกิจที่มีครัวกลางเสิร์ฟสินค้าวัตถุดิบให้ เป็นการ operate ที่ง่ายใช้คนเพียงคนเดียวนะคะ ฉีกซองทอดแล้วเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยค่ะ มันตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากบริหารงานเริ่มต้นจากการใช้คนน้อยๆ แล้วไม่ต้องปรุงวัตถุดิบเอง ปัจจุบันนะคะ มี 3 สาขาที่จังหวัดระยอง แล้วก็มี 4 สาขาในกรุงเทพค่ะ แฟรนไชส์เมญ่าจ๊อปูนะคะ จะมี 2 ราคานะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นคือเป็นแบบภายนอกพร้อมโครงสร้างนะคะ ในราคาที่ 259,900 บาทค่ะ จะได้โครงสร้าง 2.5 คูณ 2.5 นะคะ พร้อมอุปกรณ์ภายในและสินค้าที่ขายได้ประมาณ 70,000 บาทค่ะ สัญญาของเมญ่านะคะ จะอยู่ที่ 3 ปี แล้วก็เราทำการตลาดลงแอป Delivery ให้ทั้งหมดเลยค่ะ จะคืนทุนประมาณ 6 เดือนค่ะ โดยที่กำไรของเรานะคะจะเริ่มต้นที่ประมาณ 45% ค่ะสำหรับที่นี่นะคะจะเป็นแฟรนไชส์อีกรูปแบบหนึ่งของเรานะคะ ก็คือในราคา 159,900 5,900 บาท จะไม่รวมโครงสร้างนะคะ ซึ่งพื้นที่จะเป็นพื้นที่ภายในอาคาร ในห้างสรรพสินค้าหรือในโลตัสนะคะ โดยที่แพ็กเกจนี้นะคะจะแถมอุปกรณ์ แล้วก็สัญญาแฟรนไชส์3 ปี แล้วก็สินค้าให้ประมาณ 60,000 บาทค่ะ คืนทุนประมาณ 4-7 เดือนโดยประมาณ แต่ที่นี่ประมาณ 4 เดือนค่ะสำหรับการเข้าร่วมโครงการ Lotus Smart ME นะคะ เป็นโอกาสที่ดีที่ Lotus มอบให้ทางเมญ่าจ๊อปูมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นแบรนด์ที่ยังไม่ได้ใหญ่โตมากมาย แต่เราได้รับโอกาสนี้ โดยที่ทาง Lotus นะคะ ให้ความรู้เราตั้งแต่ข้อมูลเริ่มต้นธุรกิจจนในเฟสขยาย แล้วก็ทาง Lotus อ่ะไม่ใช่ให้คลาสเรียนดีๆ แบบนี้กับเราอย่างเดียวนะคะเขายังให้สิทธิประโยชน์กับผู้เรียนด้วยทีมทาง Lotus นะคะ พร้อม support เราตลอดด้วยค่ะสำหรับคนที่สนใจแฟรนไชส์เมญ่าจ๊อปูของเรานะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0802826289 นะคะ หรือที่เพจ Facebook นะคะเมญ่าหอยจ๊อปู and เนื้อปูแกะระยองค่ะ หรือว่า Line นะคะ @เมญ่าจ๊อปูได้เลยค่ะ